สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ตลาดทองคำกันนะคะ วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568
สัปดาห์ก่อนนี่ตลาดทองคำคึกคักมากนะครับ พุ่งไปแตะ 4,245 ดอลลาร์ ดูเหมือนทุกอย่างจะสดใสเลย
ใช่ค่ะ บรรยากาศดีมาก
แต่พอสุดสัปดาห์ผ่านไปเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ วันนี้ตลาดเปิดมาอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล คำถามคือแค่ 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันครับ
ถ้าให้ชี้ตัวการหลักเลยนะคะ ก็คือพายุสายเหยี่ยวที่พัดมาจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Fed นั่นเองค่ะ แต่ที่มันซับซ้อนกว่านั้นก็คือ การที่ government shutdown จบลง
อ่า ครับ ที่น่าจะเป็นข่าวดี
ใช่ค่ะ ควรจะเป็นข่าวดี แต่กลับส่งผลลบต่อทองคำซะอย่างนั้น เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจ dynamic ที่มันพลิกกลับตาลปัตรเนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะหาทิศทางสำหรับวันนี้กัน
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่พายุสายเหยี่ยวเลย เรื่องนี้ดูจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ เห็นว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีความเห็นจากเจ้าหน้าที่ Fed ถึง 3 คนแคชแครีมุสเลม แล้วก็แฮมแม็กที่ส่งสัญญาณไปทางเดียวกันหมดเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อความคาดหวังของตลาดแบบโดยตรงเลยนะ ถ้าเราไปดูข้อมูลจาก CME Fed Watch 2 จะเห็นภาพชัดมาก
ครับ
คือโอกาสที่ Fed จะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ที่ตลาดเคยให้น้ำหนักไว้สูงเกือบ 90%
90 เลยเหรอครับ
เกือบ 90%ค่ะ ตอนนี้ร่วงลงมาเหลือไม่ถึง 50%แล้ว
โอ้โห
ซึ่งมันกระทบทองคำเต็มๆ เพราะว่าทองเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีดอกเบี้ย พอความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยมันจางลง ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองก็สูงขึ้นทันทีเลย
หัวเรียกว่าความเชื่อมั่นที่สร้างกันมาเป็นสัปดาห์หายไปกว่าครึ่ง ในไม่กี่วัน ชัดเจนเลยครับว่าทำไมราคาถึงโดนกดดัน แต่มีอีกประเด็นที่ผมยังสงสัย คือเรื่อง shutdown นี่แหละครับ ปกติแล้วการที่หน่วยงานรัฐกลับมาทำงานได้เนี่ย มันน่าจะเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ สร้างเสถียรภาพ แต่ทำไมกลายเป็นผลลบกับทองคำไปได้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่เรียกว่า data blindness paradox
ปริศนาภาวะข้อมูลบอด
ใช่ค่ะ ตรรกะมันมี 3 ขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้นะคะ 1 คือช่วงที่ shutdown นานถึง 43 วัน
ครับ นานมาก
มันทำให้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญออกมาเลย พวกตัวเลขเงินเฟ้อ การจ้างงานคือหายไปหมด 2. พอไม่มีข้อมูล Fed ก็เหมือนนักบินที่ต้องบินโดยไร้ทัศนวิสัย
อ๋อ
ไม่มีข้อมูลใหม่มายืนยันว่าเศรษฐกิจชะลอตัวพอที่จะลดดอกเบี้ยได้ และ 3 ดังนั้น การสิ้นสุด shutdown จึงกลายเป็นการตอกย้ำว่า เรายังไม่มีข้อมูล ซึ่งทำให้ Fed ต้องใช้ท่าทีรอดูก่อน
ซึ่งก็คือท่าทีแบบเหยี่ยวนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
เข้าใจแล้วครับ กลายเป็นว่าการกลับมาทำงานไม่ได้แปลว่ามีข้อมูลใหม่ แต่เป็นการยืนยันว่ายังไม่มีข้อมูลให้ตัดสินใจนั่นเอง และตรงนี้เองที่นำมาสู่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุด คือ ดูเหมือนว่าตอนนี้ความเห็นในตลาดจะแตกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนเลยนะครับ
แตกกันสุดขั้วเลยค่ะ ผลสำรวจของ Kitco News ล่าสุดนี้ชัดมาก ฝั่งนักลงทุนรายย่อยหรือ Main Street ยังมองบวกสุดๆ เลยนะ 65.7%เชื่อว่าราคาทองจะกลับไปสูงขึ้น
อย่างเชื่อมั่นอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็มองว่าการร่วงลงตอนนี้เป็นโอกาสซื้อ แต่พอไปดูฝั่งนักวิเคราะห์มืออาชีพหรือ Wall Street กลับเสียงแตก ส่วนใหญ่มองเป็นกลางถึงมองลง
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะเขากังวลว่าปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วจากท่าทีของ Fed ไงคะ ความขัดแย้งระหว่างสองฝั่งเนี่ยแหละ คือเชื้อเพลิงชั้นดีของความผันผวนที่เราน่าจะเห็นในวันนี้
พอเห็นภาพความขัดแย้งที่ชัดเจนขนาดนี้แล้ว งั้นกลยุทธ์ที่จับต้องได้สำหรับวันนี้ควรจะเป็นยังไงดีครับ
มองลงหรือ bearish กลยุทธ์หลักคือเด้งขายหรือ sell on rally ค่ะ
เด้งขึ้นมาให้ขาย
ใช่ค่ะ จุดที่ต้องจับตาคือแนวต้านสำคัญที่ 4,130 ดอลลาร์ ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือระดับนี้ได้ ภาพรวมยังคงเป็นลบ
แล้วแนวรับล่ะครับ
แนวรับชี้ชะตาเลยนะคะ อยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับทางจิตวิทยาที่สำคัญมาก ถ้าหลุดระดับนี้ไปอาจจะกระตุ้นให้เกิดแรงเทขายระลอกใหม่ตามมาได้เลย
แล้วสำหรับทองคำในบ้านเราล่ะครับ จะได้รับผลกระทบแค่ไหน
ทิศทางหลักก็จะปรับตัวลงตามตลาดโลกแน่นอนค่ะ แต่เราอาจจะมีเกราะป้องกันจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอยู่
ที่เรียกว่า baht cushion
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะช่วยพยุงให้ราคาในประเทศไม่ได้ลงแรงเท่าตลาดโลก กรอบราคาที่คาดการณ์สำหรับทองคำแท่งวันนี้ จึงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 61,400 ถึง 63,350 บาทค่ะ
เร็ว โดยมีตัวจุดชนวนคือท่าทีที่เปลี่ยนไปของ Fed
ถูกต้องค่ะ และโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิดทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ระหว่างความหวังของนักลงทุนรายย่อยที่เชื่อมั่นในการซื้อสวน
ครับ
กับความเป็นจริงของนโยบาย Fed ที่เหล่านักวิเคราะห์มืออาชีพกังวล ท้ายที่สุดแล้ว ฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะคะ และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านักลงทุนรายย่อยที่เพิ่งเข้าซื้อไปสัปดาห์ที่แล้ว ต้องยอมจำนนและเทขายระลอกใหญ่ออกมา หากแนวรับสำคัญที่ 4,000 ดอลลาร์แตกสลายลงไปจริง ๆ